ใครมันเป็นคนคิดมุกแบบนี้วะเนี่ย สมองเขาต้องมีรอยหยักแบบไหนนะคะ
อยากกวนตีนชาวบ้านเฉยๆแต่ว่าโอเคเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทีนี้ก็เลยบอกว่า
โอเค ก็คืออุตส่าห์พูดให้ดูดีเนาะ ไม่แต่ยังไม่เข้าใจ แพ้นิวคาสเซิล
<laughs> นิวคาสเซิล
2-0แพ้ไป 2-0 แบบ
อืม บอกกัดลิ้นตัวเอง
เลือดเลือดเลือด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับกิ๊บจังแล้วก็กินกะแก้ม X สัตว์โลกอมตีนนะคะ
X ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห
สวัสดี
ใครเล่นโซเชียลเนี่ยไม่รู้จักเพจนี้ไม่ได้นะ นั่นคือเพจสัตว์โลกอมตีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
และนี่คือแอดมินนั่นเองนะคะ ใครมันเป็นคนคิดมุกแบบนี้วะเนี่ย สมองเขาต้องมีรอยหยักแบบไหนนะคะ ก็หน้านี้เลยนะคะ คือคุณเมฆแห่งสัตว์โลกอมตีนนั่นเอง หรือว่าคุณสล็อตนั่นเอง เอ้ยฉันเป็นอาจารย์สอนเปียโนเขา นี่จะบอกว่าเราเนี่ยรู้จักกันเพราะว่าคุณเมฆเนี่ยติดต่อมาใช่ไหมตั้งแต่ตอนแรกอีเมลแรกที่คุณเมฆติดต่อมาเนี่ยอีเมลแนะนำตัวที่แบบเหมือนสมัครงาน
ใช่ ใช่ครับ ผม
ถ้าเป็นการแบบว่ามาสมัครเรียนเข้าโรงเรียนแบบว่าจริงจังสมัครสอบ
ใช่
สวัสดีครับ ครูกิฟจังกระผมชื่ออัครภาคสิงห์สิงหาเสนีเป็นนี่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 ผมมีวัตถุประสงค์แบบนี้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 
มัน
อะไรที่ตัดสินใจทำให้เขียนมายาวขนาดนั้นคะ
ตอน ไม่คือด้วยความที่ว่าเราทำงานออนไลน์ไงถ้าเราส่งไปแบบว่าเหมือนที่เล่นที่เล่นเล่นเฉยๆอะมันจะดูแบบเหมือนเราไม่จริงจัง
อ๋อ
แล้วตอนนั้นแบบว่ากำลังอินแบบชอบดูอนิเมะไงเราก็อยากแบบ
อ๋อ
เล่นเพลงเปียโนอนิเมะนะเคยเรียนตอนเด็กแล้วแบบเราเรียนไปแล้วเราก็ทิ้งไปเลย
อ่า
แล้วพอมันมีโซเชียลมาเราก็เลยเอ้ยอยากจะลองซ้อมดู อะไรเงี้ยครับก็เลยอยากได้คนที่มีความรู้แล้วก็คิดว่าน่าจะพูดภาษาเดียวกันก็คือทำ
อ๋อ
marketing อะไรเงี้ย
โซเชียลมีเดียเหมือนกัน
เหมือนกันโซเชียลมีเดียเหมือนกันใช่
เพราะว่าบางคนมาเนี่ยไม่รู้ว่าแบบจริงจังแค่ไหนไง
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
เปียโนมันไม่ใช่แบบจะมาแบบขำๆแล้วก็ได้
เข้าใจ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ค่ะ Barney's Burger Joint นะคะที่อารี
รถไฟฟ้าก็ได้ครับ
รถไฟฟ้า BTS เนี่ยก็คือประมาณเดินมาจาก BTS เนี่ย500 เมตรสถานีอารีถึงเลยนะจริงๆ
อารีใช่
ถ้าใครขับรถมามีที่จอด
มีที่จอดข้างหลัง
สบาย ร้านนี่เป็นแนวสตรีทฟู้ดเนาะอย่าเพิ่งตัดสินเพราะว่าลองดูเบอร์เกอร์ของพี่เขาก่อน
ผมอาจจะชอบกินสไตล์ที่มันเป็น local ที่มันเป็น homemade เพราะเรารู้สึกว่าได้กินรสชาติที่มันเฉพาะกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคืออร่อยมากแต่ว่าปิดไปแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของธุรกิจ ชื่อ Cow JR
คาวจูเนีย
Cow Junior ใช่
อันนั้นชอบอร่อยมาก
อันนั้นอร่อยเขาให้เขาสู้สงครามธุรกิจในประเทศเราไม่ไหวใช่
ใช่ วันนี้เรามาแบบเป็น real real burger เหมือนกันที่
ใช่ครับ
Barney's Burger แล้วเรามีหนึ่งอันมาก่อนมาจ้านี่คืออะไรคะเนี่ย
โอ้ น่ากินมากเลย
ชีสเหรอทุกคนอ่ะทุกคนอ่ะ
โหชีสมันยืดมาก
คุณแม่ ดึงไปหนึ่งสองสาม ไม่เอาแล้วค่ะหิว
โอเค มันจะคล้ายๆแซนด์วิชนะครับแต่ว่าข้างในก็จะเป็นชีส แล้วก็ถ้าใครเป็นสายชีสเนี่ยผมว่า น่าจะชอบอันนี้เพราะเวลากินกัดเข้าไปอะ texture ของขนมปังมันกรอบแล้วได้ความเหนียวนุ่มของชีสเนี่ยมันจะพอดีมาก
กลิ่นชีสนี่คือฟาดจมูกทุกคนทุกคนระวังให้ดีนะใครทำจมูกเนี่ยมากินร้านนี้เนี่ยต้องระวังนะเพราะกลิ่นมันฟาดจมูกแบบนี้เลยนะ
ครับ ครับ เดี๋ยว
เหลือเชื่อมากว่าความง่ายแบบนี้เนี่ยมันจะมีของที่ดีอยู่ขนาดนี้และของที่ดีนั้นมันมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ
มันอยู่ในย่านใจกลางคนทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาเขาพักเที่ยงเนี่ยเขาต้องการความรวดเร็วเพราะงั้น ตรงเบอร์อาหารที่เป็นเบอร์เกอร์หรือว่าแซนด์วิชมันเลยตอบโจทย์
เพจสัตว์โลกอมตีนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำมากี่ปีแล้วคะสัตว์โลกอมตีน
โอ้ปีนี้ปีที่9แล้วครับก็ตั้งแต่
ปีที่ 9
ถ้าเป็นคศจำง่ายกว่า2014
นี่คือยุคบุกเบิกของเพจเลยนะ
ยุคหลังจากบุกเบิก2ปีนิดหน่อยยุคนั้นอ่ะเพจมันยังมีไม่มากแล้วเพจที่จะแบบทำเป็นคอนเทนต์แล้วแบบคนรู้จักเยอะพี่มาร์คตอนนั้นยังไม่ได้ปิดกั้น
โอ้ยตามาร์คนี่มันจริงๆเลยนะทุกคนโดนหมด
<laughs> อันนี้แอบเหน็บหน่อย
ทุกคนโดนหมดนะ
คนทำงานเพจนี่โดนทุกคน
คนตาม3 ล้านกว่าพวกเธอสัตว์โลกอมตีนแต่ว่าแบบว่าโดนปิดกั้นเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ร้ายกาจมากตามาร์ค
ไม่แต่ว่าโอเคเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทีนี้ก็เลยบอกว่า
ไม่ค่ะยังไม่เข้าใจ
<laughs> เราจะทำไงก็ได้เพื่อให้โกยยอดไลค์ผมก็เลยคิดง่ายๆจากการทำมีมที่มันเป็นภาพแล้วคนเข้าใจแล้วคำผวนคำแหง คำที่มันตลกตบมุกอ่ะแบ่งฮาเหมือนคาเฟ่ก็ต้องแบบปูชงตบมาผมก็เลยใช้มีมจาก2ช่องกับ4ช่องมา
ใช่ใช่ อ๋อ
ตอนนั้นง่ายๆเลยก็ปลาโลมาใช่ไหมแล้วก็หารูปผมก็ไป search Google ไอ้ปลาโลมาก็เป็นปลาโลมาที่กำลังว่ายเข้าหากล้อง
อ๋อปลาโลมา
ใช่เพราะว่าปลาโลไปแล้วก็
ปลาโลมาแล้วก็ปลาโลอ๋อ
ไป อ๋อแค่นั้นเองใช่
ก็คือเริ่มมาจากการที่แบบเราอยากแบบว่าสร้างความสุขความบันเทิงให้กับคนอื่นแบบนี้มันก็เลยเกิดเพจสัตว์โลกอมตีน
ใช่ใช่ ไม่ได้แบบอยากสร้างผมอยากกวนตีนชาวบ้านเฉย
โอเคก็คืออุตส่าห์พูดให้ดูดีเนาะแกก็ไม่เอา
ชอบให้คนอื่นด่าไม่รู้ทำไมแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบทำมาแล้ว
หรอ
คนเข้ามาด่าเรารู้สึกฟิน
ถ้าชอบให้ด่าเนี่ยสบายนะเพราะคุณแม่เนี่ยเด็กแมนยู
แซวแมนยูจนเด็กแมนยูอะทักแชทมาด่าเป็นแบบ คำแบบว่ารุนแรงผมก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นเนี่ยถ่ายรูปเสื้อให้ดู
ใจเย็นใจเย็นก็แมนยูเหมือนกัน
ใช่ใช่บอกเขาแล้วอ๋อโทษทีโทษทีบอกว่าอ๋อเนี่ยเราแค่แบบเป็นการแสดงเฉย
การแสดง
มันเป็นการแสดงเขาล้อเล่นกันไปล้อเล่นกันมา ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทะเลาะกัน
เอาง่ายๆสมมติเชียร์แมนยูใช่ไหมเฮ้ยแมนยูชนะเฮ้ยเราดีใจแล้วแพ้อะเพจเราได้เรตติ้ง
ไม่ใช่คนนะคนมาตามมาถล่มตามมาเยาะเย้ยแบบนี้
<laughs> ตามทัวร์ลง
เข้าไปในเพจสัตว์โลกอมตีนเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นมุกแล้วนะเห็นแต่เรื่องบอล
ใช่
เห็นแต่เรื่องบอล
นอกจากกวนตีนแล้วอะชอบขยี้
ขยี้เลยเหรอ
แบบ เอาง่ายๆ70เนี่ยเจอที่เป็นฉีดฝักบัวฉีดก้นในห้องน้ำอ่ะเป็นรูปอย่างนี้ฮะ
เออ เออ
แล้วก็แบบนั้นผมก็เลยเป็นเลข7แล้วขีดสีแดงให้ดูโอ้โหคนแชร์เป็นพันพอเราแบบทำคอนเทนต์อ่ะมันมองอะไรหยิบจับมาเป็นแบบคอนเทนต์หมดเลย
เออ และนี่ก็คือ Trucker Double Cheeseburger นะคะ ยิ่งใหญ่มากคือมาอลังการมากทุกคน มันเป็นสไตล์แบบว่า American Working คือมันใหญ่เพราะว่าเน้นให้อิ่มอ่ะ
พวกใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการอาหารที่มันแบบเป็นเร่งด่วนแล้วก็แบบ
กินแล้วอิ่มแล้วอยู่ท้อง
กินชิ้นใหญ่และอิ่มประเทศเขาเกิดใหม่เขาต้องสร้าง culture ใช่ไหมพวกแซนด์วิชหรือว่าเบอร์เกอร์พวกนี้มันก็เลยเกิดขึ้นแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมก็คือเป็นเมืองฮัมบูร์ก สโมสรฟุตบอลเนี่ยแต่พอมาเป็นอเมริกาเนี่ยเขาพยายามจะทำให้เป็นอาหารอเมริกันเขาเลยตัดคำว่าแฮมไป
อืม
เติม ER เป็นเบิร์กเบิร์กก็คือเบอร์เกอร์
อืม
ประมาณนั้น
อ๋อเพราะว่าเวลามันจะมีเมนูอาหารหนึ่งที่แบบเป็นแบบเนื้อแฮมเบอร์ก
ใช่ ใช่ใช่
มีแค่นั้น
แฮมเบอร์กใช่คนเข้าใจผิดว่าแฮมเบอร์เกอร์ทำไมไม่เห็นมีแฮมไม่ใช่มันมาจากเมืองฮัมบูร์กเนี่ย
เมื่อกี้นี้เนี่ยแอบกัดไปนิดนึงเธอ
นะ อืม
อืม
กัดลิ้นตัวเอง
เลือดเลือดเลือด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
กัดไปสองคำอ่ะคุณจะถึงข้างในซึ่งข้างในอ่ะมันมีความจุยส์
อืม อืม
เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อไทยแองกัส
เขาบอกเป็นวัวผสมข้ามสายพันธุ์จาก
อืม
เมืองนอกกับเมืองไทยอ่ะ ก็คือถ้าขนมปังใช่ไหมครับมันจะนิ่มแล้วกัดไปโดนเนื้อมันจะกรอบแล้วข้างในก็จะเป็นฉ่ำคือแบบ 3 layer เลย
ใช่ พอดี
แล้วก็ได้แบบกลิ่นไหม้ของเนื้อแบบ smoke นิดนึง
อืม
คุณจะแบ่งกินไว้2มื้อ3มื้อยังได้เลย
ถ้าที่ดูในเมนูอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ150ถึง250อย่างชิ้นเนี้ยคือ250เพราะมันเป็น double
ใช่
platter มันก็จะแบบว่าใหญ่นิดนึง อ๋อ
จะมีเบอร์เกอร์หลายเจ้ามากที่เขาผสมเครื่องเทศเข้าไปแล้วบางทีใส่เยอะเกินไป
กลิ่นเนื้อหาย
ถ้ากลิ่นเนื้อมันจะแบบโดนกลบ
พูดถึงเรื่องเปียโนหน่อยดนตรีหน่อยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยมาเรียนเปียโน
ผมดูตอนนั้นดูเป็นช่อง9การ์ตูนมั้งตอนเด็กแล้วตอนนั้นการ์ตูนมันกำลังใหม่มากคืออินุยาชาเนี่ยเป็นการ์ตูนคนเขียนคนเดียวกับคนที่วาดรันมาที่แบบ
อืม
ถ้าโดนน้ำเย็นกลายเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเฮ้ยเพลงนั้นนะมันเพราะครูกิฟเขาอยากได้แบบได้วิดีโอผลงานนักเรียนไปคืนนั้นผมซ้อมอะ เล่นตั้งแต่แบบหัวค่ำจนถึงแบบลุยเวลาไหลอะตี 3
อืม
ผมซ้อมแบบ long take ถ้าผิดปุ๊บผมอัดใหม่
อืม
ไม่ได้เห็นหน้าตัวเองแต่ว่าเราจะเห็นเป็นตู้โมเดลดราก้อนบอลคนส่วนใหญ่ที่แชร์ไปไม่ได้แชร์เพราะว่าผมเล่นเพราะนะ
เพราะเพลง
แชร์เพราะว่าตู้หมุน <laughs> figure โมเดล
คือนางสะสมโมเดลดราก้อนบอลตู้สูงมากแล้วก็หมุนติ้วติ้วแล้วมันสวยมากจนแบบว่าคุณแม่สั่งทำตู้ที่ไหนเนี่ยตู้ดีมากแล้วเวลาเรียนเปียโนอ่ะถ้าเราเรียนไปเฉยแล้วจบอ่ะมันก็จะไม่ได้อะไรแต่ถ้าหากว่าเราเรียนแล้วเราอัดด้วยอ่ะนั่นแหละเพราะว่าเวลาอัดเนี่ยเราต้องอัด
เออ อืม เออ
long take และอัดแบบว่าไม่ให้ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องคล่องแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าทำไมใครที่มาเรียนเปียโนเก็บจังเนี่ยต้องอัดอย่างน้อยมันยังเป็นผลงานของตัวเองไง
ใช่ สิ่งที่ผมได้จากครูกิฟต์นะในการสอนก็คือเรื่องของวินัยกับหลักสูตรนิ้วตรงๆเพราะนิ้วตรงอ่ะมันทำให้เราแบบเล่น เสียงแล้วมันแข็งแรงมันเต็มเสียงกว่าการที่แบบแล้วเรานิ้วแบนปุ๊บ มันจะไม่ได้อันนี้ผู้ปกครองคนไหนที่แบบอยากพาลูกหลานมาเรียนครับเรียนกับอาจารย์กิฟจังได้
แขกรับเชิญคุ้มมาก นอกจากจะเป็นดำเนินรายการเองได้แล้วด้วยเนี่ย ยังบอกประวัติได้ด้วยขายของให้ครูด้วยค่ะ
ขายของขายของ
แอดมินเพจสัตว์โลกอมตีนเนี่ยนะ นางเป็นแฟนแมนยู ทีนี้เนี่ยอยากถามหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยอาการมันเป็นยังไงไหนเล่าซิ
เฮ้ยพูดไปก็ท้อแท้คือ
ไม่เป็นไรเพราะเราก็ท้อแท้เหมือนกัน
แต่ถามว่าท้อไหม ฉันตอบเลยว่าไม่
ตั้งแต่ได้แชมป์คาราบาวครับมาครูกิฟ คือผลฟอร์มเร่งไม่ขึ้นเลยเพิ่งมาชนะเมื่อคืนนี่เองชนะเบรนท์ฟอร์ดตอนที่ถ่ายคลิปอยู่นี่นะแต่คือ3นัดก่อนหน้านี้
เบรนท์ฟอร์ด
ศูนย์ยิงได้0ประตูมีเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมานัดหนึ่งก็ประมาณพี่ตอนนั้นก็เนี่ยแพ้
แพ้นิวคาสเซิ
นิวคาสเซิล
ล 2-0 แพ้ไป 2-0 แบบนี้
ก็ ได้ข่าวเราก็แพ้แมนซิตี้4 อิงจากพี่จอมบอบูแล้วกันคือมันห่างความผลสำเร็จระดับถ้วยไปนานเนี่ยตั้งแต่ยุค มูรินโญ่มาที่ได้นะ
โอ้ย
พอมาได้ถ้วยเนี้ยมันเหมือนกับ นักเตะโอเคละแฟนบอลโอเคแต่หลังจากนั้นคือเหมือนกับ ความกระหายชัยชนะมันหายไป แล้วก็สำคัญก็คือกาเซมิโร่ด้วยพอไม่มีกาเซมิโร่เนี่ยอัตราชนะมันอยู่แค่ 33% พอไม่มีตัวตัดบอลมันเหมือนกับถ้าเขามีเขาอยู่อ่ะคนอื่นมันได้กำลังใจ
โอ้
เหมือนมีพี่ใหญ่คอยคุมเล่นด้วยความมั่นใจแต่อันนี้คือพอไม่มีเนี่ยมันเร่งไม่ขึ้นบวกกับว่าเทนฮากอะไปลองแผนแปลกๆเขาอยากเป็นแบบเป๊ปไงเป๊ปอะแมนซีสังเกตป่ะที่ชนะเขาเล่นแผนแบบเอา
ปรับ
rotate มากองหน้ามาแต่ตำแหน่งคือมันสวิตช์ได้แต่เทนฮากเขาอยากเล่นแบบนั้นแต่ต้องบอกว่าการเข้าใจเกมของนักเตะกับคุณภาพนักเตะยังไม่เท่าแมนซิตี้ใช่เพราะงั้นมันต้องอาศัยเวลาในการซ้อมพอแต้มมันเท่ายังดีที่สเปอร์ไปโดนเอเวอร์ตันตีเสมอตอนนี้พอแต้มเท่าแล้วเนี่ยกับนิวคาสเซิลเนี่ยประตูได้เสียแย่กว่า
ไม่เหมือนกัน
แต่รายละเอียดแมตช์จนถึงฤดูกาลเนี่ยนิวคาสเซิลเจอเกมหนักอีกเยอะยังเหลือเจอทีมใหญ่
ก็ถือว่าแมนยูยังได้เปรียบอยู่
ใช่แมนยูได้เปรียบก็จะเหลือน่าจะเจอสเปอร์เนี่ยแหละนั่นเองแต่นิวคาสเซิลเขาก็จะไปตัดกับสเปอร์เหมือนกันไงเอาง่ายว่าโอกาสลุ้น top four ยังมีลิเวอร์พูลตอนนี้ยังมีลุ้น top four ไหมครับ
ว่าแล้วว่าต้องโดนย้อนคำถามนี้กลับมานะคะก็เราคิดว่าในช่วงนี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็คงเราไม่ต้องพูดถึง top four แล้วนะตอนนี้ที่5โอเคถ้าที่5ไม่ได้ก็ที่6ก็แล้วกัน
ใช่ อ่ะโอกาสอาจจะน้อยแต่ว่ายังไงนักเตะก็ต้องพยายามทำให้ได้ดีที่สุดแหละมันชดเชยความรู้สึกที่แบบเอ้ยอาจจะแบบ
ใช
ปีห่น้าเราเล่นคนละถ้วยกันอะไร
แรงตรงนี้ทุกคนค่ะทันเหรอ
ไม่แล้วเดี๋ยวนอกจากเกษมแล้วเดี๋ยวเนี่ยคริสเตียนอีริกเซนเดี๋ยวจะหายเจ็บละท้ายฤดูกาลเห็นนะเขาบอกเอามาใช้ได้ผมยังเหลือ FA คัพไงเจอไบรตันแต่ก็เหนื่อยนะใช่
ไบรตันฤดูกาลนี้บอกเลยว่ามาโหดมาก
ใช่
ก็ไม่เห็นเหรออุตส่าห์ไปดึงโค้ชไบรตันมาเนี่ยสุดท้ายนะคะทำทีมไม่ได้นะคะเอาไปพอเขาอีกแล้วโทษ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 
โห ใช่ ในฐานะที่ผมแบบแซวทั้งแฟน บอลแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเราแซวตาม ขำๆกระแส
อืม
เราให้มองว่าเป็นเรื่องสนุก
เกมอะสนุกสนาน
ใช่พอจบแมตช์หนึ่งมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยใช่
entertain อย่าเอามาแบบว่าเป็นชีวิตเลยไม่ต้องด่ากันขนาดนั้น
ใช่แต่70นี่มันน่าจะอีกนานนะพี่คุณกิฟต์
อันนี้ขึ้นมาเองนะคิดทางเปล่านะทุกคนอันนี้เด็กแมนยูขึ้นเองนะลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่เงียบๆเลยนะ
แล้ว เอาละ ผมบอก อีก100 ปียังไม่รู้เลยอ่ะจะโดนจะแบบทวงคืนได้หรือเปล่าเนี่ย
อีก100 ปีอาจจะไม่ใช่70อาจจะเป็น 90
จริง <laughs> ผมมีคำถามจะถามคุณกิฟต์ในฐานะแฟนลิเวอร์พูล
เอาแล้ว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 
คิดว่า คือเรารู้แล้วฤดูกาลนี้อาจจะเหนื่อยแต่ว่า
ไม่อาจจะเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากค่ะ
เนี่ยตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลควรต้องเสริมฤดูกาลหน้าคือตำแหน่งไหน
มิดฟิลด์ค่ะ
มิดฟิลด์ใช่ไหม
มิดฟิลด์ค่ะจูดเบลลิงแฮมต้องมาแล้วค่ะ
เฮ้ยแย่งตัวกันนะแมนยูก็อยากได้อยู่
จริงๆเนี่ยจูดมีใจนะแต่ว่าถ้าไม่ได้ไป
ใช่
UCL เนี่ยไม่รู้ว่าใจเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะ
ใช่ ใน ทีมผมมีลุ้นอยู่ถ้าไป UCL ก็ดึงอาจจะดึงมาได้
แหม กินโค้กกับเบอร์เกอร์เนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะใช่ไหมคะ
น้ำอัดลมกินอันนี้มามันจะอาจจะเลี่ยนไงพอกินน้ำอัดลมมันเหมือนแบบช่วยล้างปาก
เปล่าค่ะซ้อมไว้
<laughs> ซ้อมไว้
อันนี้ซ้อมไว้นะคะไปติดต่อนะคะเพราะว่ายังรับสปอนเซอร์
เครื่องดื่มมีสปอนเซอร์
tie-in นะคะราคาไม่แพงค่ะให้คุณแม่ตบท้ายหน่อยว่าวันนี้เนี่ย เบอร์เกอร์ร้านนี้เนี่ยควรค่าแก่การมาไหม
โอ้ย ถ้าใครที่แบบชอบกินอาหารอเมริกันแล้วก็ชอบเบอร์เกอร์หรือถ้าไม่ชอบเบอร์เกอร์แต่ชอบอาหารที่มันมีเนื้อเนี่ยแล้วเป็นเนื้อแบบสไตล์เนี่ยคุณจะได้กินเบอร์เกอร์ที่รสชาติเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็อร่อยด้วย
อยู่ที่รถไฟฟ้าอารีลงมาเนี่ยประมาณ500 เมตรถึงเลยแล้วก็เดินเข้าซอยมาหรือถ้าใครเอารถมาเนี่ยที่จอดรถกว้างขวางมีเพียงพอเมื่อกี้ก็ไปจอดรถเหลือที่อีกเยอะเลยค่ะและราคาไม่แรงด้วยอยู่ที่ประมาณ150 บาทถึง250 บาทต่อ1ชิ้นนะซึ่งได้ถือว่าราคาดีมากกับเบอร์เกอร์แบบเป็นอเมริกันพรีเมียม
ใช่ครับ
เนื้อไทยแองกัสเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะวัตถุดิบต่างๆพิธีกรรมอะไรวะ
พิธีกรรมบูชายัญหรือเปล่ากรรมวิธี
กรรมวิธี ร้านเปิด 11:30
11:30
ถึง 2 ทุ่มนะคะแล้วก็ปิดวันอาทิตย์อย่ามาผิดวันเดี๋ยวมาแล้วไม่เจอจะหาว่าแก้ไม่เตือน
ถึง 2 ทุ่ม ถ้าใครยังไม่ติดตามนะครับเพจสัตว์โลกอมตีนนะครับแนะนำก็คือไม่ต้องติดตาม <laughs> ถ้าคุณชอบมีมสไตล์เนี้ยคุณติดตามได้เดี๋ยวจะมีให้เรื่อยๆแต่ถ้าคุณแบบดูแล้วเข้าใจยากอันเนี้ยว่าแบบว่าเอาไปแนะนำเพื่อนต่ออาจจะไม่ต้องติดตามเองอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ไปฝากผลงานตอนนี้ทำอะไรเป็นยังไง
ฝาก ติดตามเพจสัตว์โลกอมตีนนะครับใน Facebook แล้วก็มี IG ด้วยครับคอนเทนต์เดียวกันเผื่อบางคนไม่เล่น Facebook แล้วก็อีกอันนึงเป็นวิดีโอน้องโฮปใน TikTok
ก็ติดตามได้เพจสัตว์โลกอมตีน IG สัตว์โลกอมตีนแล้วก็ใน
นะครับ
TikTok ใช่ไหม
TikTok ใช่ครับ
TikTok ชื่อสัตว์โลกอมตีนเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับสัตว์โลกอมตีน SUDLOK แล้วก็
อ๋อเหมือนกันทั้งหมด
OMTEEN ใช่
ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินนะคะแล้วก็ชอบพิธีกรกินที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยนะคะอย่างกิฟจังก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ Candid Kibt นะคะ YouTube Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ค่ะแล้วก็อยากจะให้ไปติดตามหรือว่าอยากจะไปร้านไหนอะไรยังไงพิมพ์เข้ามาบอกได้นะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยกิฟจังแล้วก็สัตว์โลกอมตีนต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ